สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ สวัสดีแฟนเพจครับผม เขยบ้านโคกอินดี้นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ทุเรียนนะครับ หมอนทอง ที่อำเภอแกดำนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับผม ต้นนี้ได้ สองปีสี่เดือนนะครับ อ่ากำลังจะเข้าเดือนที่ห้าครับผม สองปี สี่เดือน อ่ามาดูทุเรียน ต้นนี้ครับผมเสริมรากนะครับ ด้วยทุเรียนป่านะครับ ต้นนี้นะครับพี่น้อง เสริมรากครับผม เสริมรากเป็นทุเรียนป่านะครับ อ่านี่เพิ่ง ได้ ผมเสริมตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ ถ้าตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับ อ่า ก็ ยังบ่ฮู้ว่าติดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นะครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีก ในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้ผมจะบอกนะครับให้มันดึงกิ่งไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามันบ่ติดดีเดี๋ยวมันจะดีดออกมานะครับ ผมจะผมจะเอาออกแค่นี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างให้เป็น ระบายน้ำเลยนะครับ โอเค ทุเรียนเสริมรากครับผม ต้นนี้ สองปีสี่เดือนเช่นกัน นะครับผม สองปีสี่เดือนครับพี่น้อง ต้นนี้เคยเคยมีปัญหานะครับผม อ่า ตอนแรกมีปัญหานะครับโค่นเนานะครับตอนตอนมันน้อยๆเนาะ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็คง คงสิเคยเห็นนะครับว่ามันเป็นแบบใด แล้วก็ผมได้ปลูกเสริมทุเรียนป่า ตอนนั้นนะครับ ทุเรียนป่านะครับ นี่มาจากใต้ครับมาเพาะเอาครับเอาต้นในมา มาเพาะเอา ได้ห้าสิบกว่าต้นครับ เอ้ยว่าแม่นได้ห้าสิบ กว่าในนะครับ กิโลสองกิโลนะครับ กระเพาะได้ เกิดเกิดขึ้นมากับยี่สิบกว่าต้น เอามาปล่อยไว้สวนก็ ผมเอาไปเสียบยอดแน่มันบ่ติด นะครับผม อันนี้ปลูกฝังไว้ <coughs> ฝังไว้เป็นปีนะครับพี่น้อง นี่ครับรากต้นนี่ ฝังไว้เป็นปีครับ แล้วก็มาเสียบเมื่อเดือนเดือน มาเสริม ตอนเดือนที่แล้วครับผม สิบห้า พฤศจิกนะครับพฤศจิกานะครับสิบห้าพฤศจิกานะครับผมมาเสียบราก เสียบเข้าไปเนี่ย ก็ได้ยี่สิบกว่ามือครับยี่สิบเจ็ด ได้ยี่สิบเจ็ดวันครับผม เพิ่งมาแกะ นะครับผมมาแกะออก แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิติดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ แต่ก็เบิ่งทรงแล้วก็น่าสิติดครับนะ น่าสิติดแล้ว อืม ครับเสริมรากครับเดี๋ยวค่อยติดตาม ชมในคลิปต่อไปนะครับ สิพาเบิ่งต้นอื่นๆครับ ต้นที่มีปัญหาอีกครับผม ต้นนี้ยอดข้อตกนะครับที่ผมได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งนี่ นะครับตอนนี้ ได้ใส่ ผมฉีด เอ่อ แอนทาโคป่ะเอิ้น ยาเซล่านะครับแอนทาโคไปรอบเดียวเองนะครับผม แล้วก็ราดด้วย ซุปเปอร์เอ็กครับ เทราคอซุปเปอร์เอ็กครับไปรอบหนึ่งให้กันครับเนื่องจากบ่มีเวลา ก็เห็นมันดีขึ้นก็เลย ปล่อยไปนะครับ เดี๋ยวหาเวลามา ราดเองนะครับเดี๋ยวนี้ผมก็มาฟ้าวๆนะครับมาแบบฟ้าวๆมาสวน นี่ครับผม ตอนนั้นยอดข้อตกครับใบมันหล่นนะครับ ผู้ใดชมก็สิได้เห็นนะครับผม ตอนนี้ก็ ตอนแรกก็ <coughs> นี่ข้อมันหลัดนะครับก็ได้กรีดนะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปแรกๆก็สิเห็นนะครับผมว่าผมกรีดแบบไหนนะครับ นี่ผมกรีดตอนนี้มันก็หายดีนะครับ อ่า เอามาเบิ่งปลูกไม้ครับ ปลูกไม้สี่เดือนเป็นไงพี่น้อง ปลูกใหม่ได้สี่เดือนนะครับหมูสังคิง ลุงหมูป้าตุ้ยนะครับพันธุ์ใหม่นะครับ มาจาก อืม นี่ก็ ภาคตะวันออกคุณ อ่ามาเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็กำลังสวยครับโคนกำลังใหญ่ครับนี่ โคนกำลังใหญ่ ตัวนี้ก็มีปัญหาแต่น้อยคือกันครับ ปลูกมามีปัญหาหมดครับช่วงช่วงแรกๆเนี่ย นี่ครับโค่นเน่าหมดเลยตอนนี้หายครับ หายแล้วกำลังไงครับกำลัง สมบูรณ์ขึ้นนะครับใบก็เขียวดีนะครับ ยอดพุ่งตลอดครับ พุ่งตลอด นี่นะครับผม เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆครับไปต้นอื่นๆนะครับ ปลูกแซมแน่นะครับปลูกไม้แน่ครับผม นี่ครับผม มันยอดครับ สี่เดือนครับพร้อมกันกับมูซังคิงครับเป็นการยาวครับตัวนี้ อ่านี่มึงหญ้าผมก็ไม่ได้ถางมึง จากบ่คอยได้มากนะครับ ป้าหดสวนให้นะครับ เดี๋ยวต้นนี้อีกครับผม ต้นนี้ <laughs> ต้นนี้รู้สึกว่าจะเทกแย่งอาหารนะครับเบิ้งเบิ้งบักฮุงพี่น้อง โอ้มันแย่งผมใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่นี่ คือสิขึ้นหนีวัดแล้วผมว่า ใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่ครับมะละกอกินหมด เดี๋ยวอนาคตต้องเอาออกนะครับ แต่ตอนนี้ไว้กินหน่อยมันก่อนครับพี่น้อง กินอะไรได้กินไปก่อนครับนั่น อันนี้ยังอีกโดนครับ ทุเรียนยังอีกนานนะครับผม อ่าเดี๋ยวมีเวลามาทางงานนะครับ นี่เป็นเงาะครับผม โอ้เงาะเป็นสิได้พ่อปีแล้วครับ ยังบ่ขยับ แล้วก็มียอดออกมานิดหน่อยครับอ่ะปลูกไว้ไปเรื่อยๆครับ ปลูกไปเรื่อยๆครับผม ต้นนี้น้ำบ่ค่อยดีนะครับนี่ เอาแรกๆช่วงสีงามนะครับ น้ำน้ำน้ำบ่ค่อยดีครับมันบ่ได้สปริงเกอร์คือหมู่นี่ บ่ได้เปิดพร้อมหมู่ครับ ต้นนี้ก็ เจอแย่งอาหารครับ เรียกบักฮุงครับมันอืม บักเงาะก็มีต้นบักฮุงฝากครับ ให้ปลูกฮุงก็ควรสิฮู้นะครับว่าหากันไปจั่งใด อ่ามันสิแล่นไปนำหน้าให้กันแน่ครับ กินอาหาร มันปลูกไว้ บักซีดา อ่าโกโก้ก็มีนะครับ อ่ามีโกโก้อยู่สองต้นนะครับโกโก้ โกโก้นะครับสองต้นนี้นะครับ นี่พี่น้อง ปลูกไว้สิบกว่าต้นเหลือสองต้น สามกับต้นนั้นก็บ่งามครับต้นนี้ป่า สามต้น อ่าเบิ่งทุเรียนกันต่อครับ ต้นนี้พวงมณีนะครับ อ่ามีปัญหาแล้วครับผม นี่คือยอดมีปัญหานะครับนี่ นะครับ นี่ครับยอดแห้งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาแก้ไขกันต่อไปนะครับ อันนี้อาจจะเกิดจาก อากาศหนาวครับกับหาก ระบบรากอาจจะบ่ดีนะครับยอดมันแห้งเป็นการไม่กวาดนะครับ ตอนนี้ก็เคยเป็นนะครับปลูกตอนแรกๆการไม่กวาดนะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมจะเอาสังกะสีมาขีดให้มัน เอาใบก่อนครับ สังกะสีมาขีดก่อน บวกยาเชื้อราไปเลย อืมโค่นนี่นี่ โค่นนี่นี่บ่บ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ ปลูกเข้าไปสองรอบก็บ่ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นระบบดินนะครับเบิ่งจากต้นบักฮุ่งเลย ต้นบักฮุ่งสิบอกเลยนะ บ่งามครับบ่งาม ได้แต่ตะไคร่นะครับ เอาเบิ่งต้นนี้ครับผมตัดแล้วตัดอีกนะครับเนี่ย เอายอดที่งามที่สุดนะครับเนี่ย ต้นเก่า ผู้ใดเบิ่งคลิปที่แล้วน่าสิรู้นะครับแล้วผมได้มาตัดออก ให้มันเหลือ กิ่งเดียวนะครับให้มันเป็นทรงเดียว ทรงเดียวเลย หมอนทองครับสองปีสี่เดือนนี่นะครับบ่ใหญ่ครับผม อันนี้เป็น นี่พวงมณีพร้อมกันกับต้นที่มีปัญหาเมื่อกี้ครับต้นนี้งามดีครับผม ใบกำลังเหลี่ยมครับ ใบเหลี่ยมเหลี่ยมครับบ่มีปัญหาครับต้นนี้ แล้วก็จะแตกยอดแปลงเขาครับ ปลูกได้ประมาณสี่เดือนนะครับ พร้อมกับ มูซังคิงพร้อมกับกันเนี่ยต้นนี้ก็เป็นต้นเก่านะครับสองปีกว่า ตัดออกเรื่อยๆครับมันบ่งามก็ตัดออกนะ ต้นนี้ก็เสริมขึ้นกัน ปลูกไม้ให้กันก็ได้แค่นี้ครับ อ่ามาเบิ่งฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ ด้านนี้จะเป็น ต้นแรกนะครับต้นแรกของสวนนี้ มาเสียออกแต่โดนแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งส่งมันไปซะก่อนครับพ่นนี่ พ่นนี่นะครับ มันอยู่หน้าสวนที่ผมว่าจะเอาออกนะครับ ไปมันไปก่อนนะครับ อ่ามาดูต้นใหญ่ของเราครับ ต้นใหญ่ของเรานะครับผม เอ่อ ต้นนี้สิบ่มีปัญหาตั้งแต่แรกครับบ่มีปัญหาอหย่างเลยใหญ่ ปลูกปุ๊บก็ติดดีเลยนะครับ ติดดีเลยก็ได้ซ้ำนี้นะครับ สองปีสี่เดือนนะครับผม มันโค่นกะ <coughs> นี่ครับโค่น นี่ก็แขนแล้วครับนี่ก็แขนแล้ว ผมจะดึงกิ่งไว้ครับ ดึงกิ่งให้มันนอนเลยแต่ให้มันนอนประมาณนี้เดี๋ยว น่าจะลงไปอีกบ่ ครับผม ก็ฝากไว้ติดตามครับ ทุเรียนแกดำนะครับผม ทุเรียนแกดำสองปีสี่เดือนครับ เดี๋ยวผมจะมา อัปเดต ตัวนี้นะครับ ผมสิมาอัปเดตตัวนี้นะครับพี่น้อง ตัวเสริมรากนี่ครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม แต่หยอดมันก็ไปดีนะครับหยอดโอ้ หยอดมีแต่ผงนะครับ นี่ครับต้นนี้ ตอนแรกคือสิบเยนะครับตอนนี้หยอดผงอย่างเดียวเลยครับผม อ่าฝากไว้ครับ ผู้ใด ให้คำแนะนำ ผมก็พยายามเฮ็ดอยู่นะครับแต่แต่หญ้าตอนแรกผมก็มาดึงออกนะครับ ดึงค่อยๆดึงออกนะครับมันก็ขึ้นมาใหม่อีก เนื่องจากบ่มีเวลามาเบิ่งนะครับ หญ้านะครับสำคัญมาก อ่า เอา สำหรับคำแนะนำเนี่ยผมพยายามเฮ็ด เฮ็ดตามนะครับผม แล้วก็มีปัญหาหยังผมก็ ไปหาครับไปศึกษาไปถามผู้รู้มา ไปหาถามคนที่รู้ แล้วก็มาคอยแก้ปัญหาครับ มันอาจจะบ่ปุ๊บปั๊บนะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลาเบิดครับผม ต้องใช้ความอดทนครับ อ่าโอเคครับ ฝากไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับเขยบ้านโคกนะครับวันนี้ ลืมบอกวันที่นะครับวันนี้วันที่สิบ สองนะครับ สิบสองธันวา เดี๋ยวเราสิมาอัปเดตอีกเมื่อใดนั่นค่อยติดตามครับ สิบสองธันวานะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเขยบ้านโคกขอสวัสดีครับ